สวัสดีครับทุกคน ก็วันนี้จะมาแนะนำสมาชิกของแก๊งตัวป่วนของบ้านนะครับผม มาไปดูกันว่ามีตัวอะไรบ้าง <laughs> นี่ครับแก๊งตัวป่วนทั้งสามนะครับผม มาแนะนำนะครับผม มา มานี่หน่อย แนะนำตัวหน่อย แนะนำตัวหน่อย ไม่ร้องเลยเหรอ <laughs> เจ้าตัวแรกนะครับผมเป็นตัวเด็กสุดนะครับผมชื่ออันนี้ชื่อทุเรียนนะครับผม อ่า ความจริงน้องผมตั้งชื่อว่าดังโงะนะครับผมแต่ว่าแม่บอกว่าเรียกยากเรียกทุเรียนแล้วกัน <laughs> อันนี้นะครับผมเป็นนกหลงนะครับผมก็คืออ่า พนักงานที่ทำงานแม่เนี่ยเขาเอามาให้นะครับผมให้มาเลี้ยงดูนะครับผม ต่อมาเป็นอายุคนกลางนะครับผมนี่ตรงนั้นเห็นไหม ขยายหน่อยขยายได้ไหมไม่ขยายไม่ได้ อันนี้นะครับผมชื่อพาเทลนะครับผมพาเทลเป็นนกที่เอ่ม alert นะครับผม อ่ะ alert ขนาดไหนก็ พัดงำงำ <laughs> นี่ครับนกชอบเล่น แกล้งเล่น และนี่ครับตัวโตสุดนะครับผม เจ้าคนโตสุดนะครับ นี่ เออ เสนอหน้ามาเลยทีเดียวนะครับผม ชื่อเจ้าป๊อปคอร์นนะครับผม แต่แม่ผมชอบเรียกว่าเบคอน เพราะมันอ้วน ใช่ไหมเบคอน ใช่ไหมเบคอน <laughs> ใช่แล้วครับ ขนาดนี้แล้ว นี่จับได้ แต่ส่วนตัวคือมันก็ไม่ชอบให้จับนะครับผม ให้จับเพราะว่าจะให้อ้อนมันออกจากกรงนั่นเองนะครับผม <laughs> อ่า นี่คือแก๊งสามใบเถานะครับผม ป๊อปคอร์น ดังโง่ แล้วก็พาเทลนะครับผม แก๊งสามใบเถา <laughs> ไอ้มือฉัน อืม ไม่ปล่อยเลย ปิดกล้อง นอกจากแก๊งสามใบเถานี้แล้วยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่จะแนะนำให้รู้จัก นี่ เจ้านี่คือลูกผมเอง ชื่อโกโก้ เป็นลูกนก เป็นลูกนกหลงครับผม โก้มาเร็ว ขึ้นมือพ่อเร็ว โก้ โก้เร็ว อ่ะ อ่ะ บินหนี ก็ นี่ จับได้ โกโก้ โกโก้เป็นนกกระจอกที่ เออ แม่เขาเก็บมานะครับผม เพราะว่าตอนทำความสะอาดแล้วมีรังมันอยู่ ก็คือตอนแรกกะจะปล่อยมันแหละ แต่ดูจากทรงแล้วมันซื่อบื้อเกิน แม่ก็เลยห่วงก็เลยไม่ปล่อยนะครับผม ไอ้ อ้าว อีแก๊งพวกนี้นี่ ไปดุน้องทำไมเนี่ยฮะ ฮะ แก๊งพวกนี้นี่ เออ จริงๆเลย อืม นั่นแหละครับ คือแก๊งสามใบเถาของบ้านผม แล้วก็ยังมีหนึ่งเด็กน้อยอีกนะครับผม <laughs> ไว้เจอกันครั้งหน้านะครับ บาย